วันนี้หน่องก็มีขนมเปี๊ยะส่งอีกนะคะ ประมาณ ห้าหก ลูกนะ ก็ ก็แพ็คแบบนี้นะคะ ก็จะติดสติกเกอร์ไว้ ตอนที่หน่องอบอย่างที่บอกนะคะ หน่องก็จะมีชื่อของแต่ละไส้นะคะ เพราะอบรอบนึงมันก็จะหลายไส้รวมกันนะคะ ก่อนส่งนะคะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ เราจะต้องฟรีซเขาก่อนนะคะ ให้ก้อนขนมเปี๊ยะเขาโอเคอยู่ได้แบบว่า เอ่อ เดินทางได้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตัวเลขอันนี้นะคะ ก็จะระบุเอาไว้ ก่อนที่จะอบนะคะ หน่องจะมีขนมเปี๊ยะแบบนี้นะคะ เอ่อ จะมีไส้มีแป้งมีอะไรทุกอย่างที่หน่องใส่ใส่สัดส่วนเอาไว้นะคะ แล้วก็อบ ทีนี้เวลาอบนะคะ หน่องก็ หน่องก็จะเช็คเอาไว้ว่าน้ำหนักเขาหดหายไปสักประมาณเท่าไหร่นะคะ ดูบางก้อนนะ บางก้อนก็ประมาณ เอ่อ ก่อนอบ แปดร้อยยี่สิบ นะคะ หน่องก็จะติดเอาไว้ เดี๋ยวเราลองมาเช็คดู อ่า มันหดไปไม่เยอะนะคะ สัดส่วนที่มันหายไป ตัวนี้ เดี๋ยวปรับตราชั่งก่อน ตัวนี้นะคะ หน่องก็คือ บอกลูกค้าที่ แปดขีดนะคะ แปดร้อยกรัม นะคะ หายไปไม่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ จากร้อยยี่ จาก แปดร้อยยี่สิบ เหลือ แปดร้อยสิบห้า กรัมนะคะ หน่องเห็นที่ประเทศไทยเห็นเขาระบุนะคะ มีขนมเปี๊ยะ เอ่อ ลูกใหญ่ ไข่เยอะ ไส้เยอะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาระบุ เขาระบุว่า น้ำหนักก่อน ก่อนอบคือ แปดร้อย กรัม หลังอบแล้ว น้ำหนักขนมเปี๊ยะเหลือ หกร้อย กรัม เป็นไปไม่ได้นะ หน่องดูแล้วหน่องก็ หายไปหนึ่งในสี่ มันเป็นไปไม่ได้ อย่างดูลูกนี้นะคะ เก้าร้อยหนึ่ง กรัม ก็ประมาณ เก้าร้อย นะคะ ก็หายไปประมาณ สิบ กว่าเองนะ สิบ กว่ากรัม ความระเหยหรือว่าความชื้น ไม่ว่าจะเป็นฝอยทอง ไม่ว่าจะเป็นตัวแป้ง มันไม่ได้ระเหยออกไปเยอะ เนื่องจากว่าแป้งก็เป็นส่วนผสมของน้ำมันพืช น้ำเปล่านะคะ แล้วก็นมอย่างที่หน่องทำไป เจ้านั้นเจ้าดังในประเทศไทยก็ ก็ผสมนม นมสดเหมือนกันเท่าที่หน่องเห็น ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ เจ้านั้นดังมากนะคะ คน เอ่อ นิยมซื้อทานมากๆ จนกระทั่งลูกค้าหน่องมาถามถึงขนมเปี๊ยะลูกใหญ่นี่แหละ ก็ ก็ มาจากเจ้านั้นแหละ <laughs> ทีนี้ อ่ะ ให้ดูอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบ กรัม คือบางทีน้ำหนักขนม ขนมเปี๊ยะเนี่ย ที่เราใส่ไข่เค็มอ่ะ บางทีหน่องควบคุมไม่ได้ เพราะว่าไข่เค็มลูกเล็กใหญ่มันต่างกันเนาะ มัน มันก็เรา เราไม่ได้ทำไข่เค็มมันกำหนดไม่ได้ไง อย่างลูกนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะชั่งหน่องก็ ระบุไว้ที่ แปดร้อยเก้าสิบ กรัม ก่อนที่จะอบนะคะ อบเสร็จแล้วเหลือ แปดร้อยแปดสิบแปด กรัม หายไปไม่เยอะนะ ไม่เยอะ ก็สัดส่วนประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวน้องไปแพ็คของให้เสร็จวันนี้ก็ส่งสามน่าจะสามเจ้านะคะ ก็มีบะจ่างอีกหน่องเพิ่งออกมาจากตู้แช่แข็งนะคะ ก็ ชีวิตแม่ค้าประมาณนี้นะคะ ก็จะวนๆอยู่แต่ในครัวเนาะ บางทีน้องก็หายไปบ้างก็มัวแต่ยุ่งนะคะ แต่ก็อยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราเอ่อก็ได้ทำขนมขายส่งเพื่อนๆนะคะ ทั้งในที่โคโลราโดแล้วก็และในต่างรัฐด้วยนะคะ นี่นะคะบะจ่างน้องก็จะฟรีซนะคะ ก่อนส่งก็ จะให้เขา อยู่รอดปลอดภัยในระหว่างเดินทางนะคะ อย่างวันนี้ส่งออกนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาสักสามวันนะคะ ก็จะเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะ ถ้าเร็วหน่อยก็จะไม่เต็มสามวันนะคะ เอ่อ อย่างเช่นส่งวันจันทร์ก็ถึงวันพุธอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันไม่ได้เต็มเวลา สาม สามวันมันเจ็ดสิบสองชั่วโมงไง แต่เวลาหน่องส่งหน่องส่งช่วงเย็นนะคะ ก็เดินทางออกไปก็ประมาณ ไม่เต็มหกสิบชั่วโมงดีนักนะคะ แต่ถ้า delay ถ้าปอนอเขา delay ก็อาจจะช้ากว่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวน้องส่งอันนี้ให้ลูกค้าเป็นลูกค้ารายใหม่ที่มาจากทาง YouTube นะคะ เดี๋ยวก็จะมีเอ่อน้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกที่เป็นเห็ดสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวน้องจะแพ็คไปให้ลูกค้า เพราะว่า น่าจะน่าจะอัดกันได้ให้เต็ม ตัวนี้จะเป็นซอง bubble นะคะ ก็ชิปปิ้งแปดเหรียญสี่สิบเซนต์ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้น้องก็ส่งได้แค่สามเจ้า เดี๋ยวก็ไปผลิตต่อแล้วก็ ค่อยส่งอีกทีก็วัน วันเสาร์ เพราะวันศุกร์จะต้องงดนะคะ วันวันศุกร์อาจจะไม่ส่งของนะคะ โอเค วันนี้ก็ <laughs> ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ ชีวิตแม่ค้าก็วนเวียนกันแบบนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยววันหลังน้องมาอัปเดตกันใหม่นะคะ กับเรื่องราวของการทำขนมขายนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ